เจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งหญิงสาวหายตัวไปในเดือนตุลาคม คศ สองพันหก ในขณะที่กำลังตามหาหญิงสาวรายนี้ พวกเขาก็ได้รับแจ้งการหายตัวไปของหญิงสาวรายที่สองและสาม สี่ ห้าเพื่อนๆทุกคนพบเจอกันอีกแล้วนะ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องคดี ใครที่มีอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีลงมาก็ควรมีคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะ คนทั่วเมืองอิปสวิชต่างมีความหวาดกลัวกันมากคมต่างกดดันตำรวจให้ตามหาคนร้ายให้เร็วที่สุดเจ้าหน้าที่ตำรวจไล่รับแจ้งหญิงสาวที่หายตัวไปในเดือนตุลาคม ปีคศ สองพันหก ในขณะที่กำลังตามหาหญิงสาวรายนี้ พวกเขาก็เลยรับแจ้งการหายตัวไปของหญิงสาว คนที่สอง คนที่สาม และคนที่สี่คนที่ห้า ในช่วงการรับแจ้งนี้พวกเขาได้พบศพของหญิงสาวที่หายตัวไป พวกหล่อนล้วนเปลือยเปล่าถูกฆ่าอย่างเหี้ยมโหดร่างกายเน่าเปื่อยแล้ว เมื่อตำรวจสืบสวนพบความเชื่อมโยงกันทั้งห้าศพก็คือทุกรายคือเป็นโสเภณีเหมือนกัน มีประวัติการติดยา มีชีวิตที่เหลวแหลก เจ้าหน้าที่เก็บหลักฐาน ดี เอ็น เอ ทุกอย่างไว้ เพื่อต้องใช้ในอนาคต หลังการเก็บหลักฐาน การสืบสวนเจ้าหน้าที่ลองเอา ดี เอ็น เอ ที่พบในศพมาเทียบเคียง ดี เอ็น เอ ของผู้ต้องหาที่ถูกจับกุม เวลานานมากแต่เจ้าหน้าที่ก็คิดว่าผู้ก่อเหตุน่าจะเคยทำอะไรผิดมาบ้าง จนมีประวัติให้เทียบเคียง ในที่สุดพวกเขาก็พบ ดี เอ็น เอ ของสตีฟไปปรากฏอยู่ในร่างกายของผู้เสียชีวิต ตรงนี้ก็ยังไม่เพียงพอ เพราะสตีฟอ้างว่าเขามีอะไรกับโสเภณีเหล่านี้ ตำรวจจึงทำการขยายแผน ตำรวจจึงได้ขยายผลการสืบสวนพุ่งเป้าไปที่ชายคนนี้ทันที พวกเขาพบว่าสตีฟเป็นบุคคลที่อยู่กับผู้เสียชีวิตหลายราย เป็นคนสุดท้ายเมื่อตรวจสอบรถยนต์ของสตีฟ ตำรวจจึงพบคราบเลือดที่ตรงกับเลือดของคนตาย แถมยังพบเส้นใยไหมพรมที่อยู่บ้านของสตีฟ ซึ่งปรากฏอยู่ในผมของคนตายอีกด้วย ถึงจุดนี้ตำรวจเชื่อว่าการที่สตีฟมีอะไรกับหญิงสาว แล้วก็ฆาตกรรม เขาไม่ได้พาศพไปทิ้งในทันที หลายครั้งที่เขาเลือกทำลายศพ ลองให้เน่าเอาไปทิ้งน้ำเพื่อให้หลักฐานถูกทำลาย แต่นวัตกรรม ดี เอ็น เอ จึงไม่สามารถชำระล้างหลักฐานได้หมด แต่ในหลักฐานแล้วตำรวจจึงขออำนาจศาลออกหมายจับกุมตัวสตีฟในทันที ข่าวจับกุมตัวปรากฏทำให้คนทั้งเมืองอิปสวิชต่างโล่งอกกันไป
สตีฟไม่เคยให้การรับสารภาพในความผิดนี้ เขาอ้างว่าที่ ดี เอ็น เอ ของเขาปรากฏอยู่ในร่างศพเป็นเรื่องบังเอิญ เขายอมรับว่าชอบใช้บริการโสเภณี แต่ว่าเขาไม่ใช่ฆาตกรต่อเนื่องอย่างแน่นอน ศพทั้งห้าที่ถูกนำไปทิ้งไว้นั้น เป็นเส้นทางที่สตีฟมักจะขับรถเป็นประจำ การพิจารณาคดีเป็นไปอย่างรวดเร็วมาก เพราะมี ดี เอ็น เอ เป็นหลักฐานเด็ด ในที่สุดลูกขุนก็ตัดสินใจให้สตีฟต้องโทษจำคุกตลอดชีวิต แม้เขาจะไม่เคยรับสารภาพ ไม่เคยเล่าว่าแรงจูงใจในการก่อเหตุคืออะไร แต่หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ก็เพียงพอต่อการลงโทษ มันเปิดปากพูดแทนความคิดของผู้ก่อเหตุ เจ้าหน้าที่ไม่เคยเชื่อว่าสตีฟจะก่อเหตุผู้หญิงแค่ห้ารายเท่านั้น อาจจะมีเหยื่อถูกฆ่ามากกว่านี้ ตามสถิติที่บันทึกไว้ สตีฟ ไลท์จึงฆ่าคนรวมห้าศพด้วยกัน โดยใช้เวลาก่อเหตุเพียงแค่หกอาทิตย์ กลายเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่ฆ่าคนได้อย่างรวดเร็วในช่วงเวลาอันสั้นมาก หลังจากการจับกุมสตีฟโสเภณีรายหนึ่งออกมาเล่าว่า เธอคือขาประจำคนหนึ่งที่สตีฟชอบใช้บริการ ครั้งล่าสุดคือ ได้ไปมีอะไรกันที่บ้านของเขาสามวัน หลังจากตำรวจพบศพเหยื่อรายที่ห้า เธอเล่าว่าสตีฟก็เหมือนผู้ชายปกติทั่วไปที่ชอบซื้อกิน ก็คือพวกเราโสเภณีรู้สึกปลอดภัยเวลาอยู่กับเขา คืนนั้นทุกอย่างดูเปลี่ยนไป เขามีท่าทางน่ากลัวมาก เพราะชายหนุ่มจับเธอกระแทกตึงไว้ก่อนลงมือปฏิบัติกามกิจอย่างน่าขนลุก ซึ่งเขาไม่เคยเป็นแบบนั้นมาก่อน มันทำให้เธอรู้สึกสยองมาก เพราะนั่นเหมือนไม่ใช่เขา จนเมื่อเธอได้อ่านข่าวสตีฟถูกจับ หญิงสาวก็ถึง เพราะเธอเกือบกลายเป็นเหยื่อรายที่หก แต่เพราะอะไรไม่ทราบเขากลับปล่อยให้เธอมีชีวิตรอดออกไปได้ ไม่เหมือนโสเภณีขาประจำทั้งห้าคนที่จบลงด้วยความตาย พระเจ้าช่วยฉันอยู่ในบ้านของสตีฟ ซึ่งเขาสามารถทำอะไรกับฉันก็ได้ ตอนเกิดคดีนี้ฉันก็คิดว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนต่างชาติหรือ แต่ไม่เคยคิดเลยว่าจะเป็นสตีฟ เมื่อติดคุกสตีฟก็เขียนจดหมายถึงคอนราดผู้เป็นพ่อหลายฉบับ มีฉบับหนึ่งเขาโทษว่าที่ต้องมาติดคุกแบบนี้ก็เพราะการกดขี่รังแกของพ่อ ตอนที่ยังเป็นเด็ก แต่สตีฟไม่เคยพูดถึงการฆาตกรรมแม้แต่น้อย เขาไม่เคยรับสารภาพว่าตัวเองฆ่าผู้หญิงเหล่านี้แม้แต่คำเดียว ในวัยเฉียด แปดสิบ ปี คอนราดเลือกให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนบอกเล่าชีวิตวัยเยาว์ของสตีฟ เขาเล่าถึงบาดแผลตอนเด็กที่ส่งผลให้ลูกกลายเป็นแบบนี้ ตัวเขาไม่เคยเชื่อว่าลูกจะเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่สร้างความหวาดกลัวในสังคมได้ แต่เมื่อมันเกิดขึ้นไปแล้วก็ต้องยอมรับมัน เขาอาจเลี้ยงลูกผิดพลาด แต่ก็ไม่ใช่ลูกทุกคนที่จะเป็นแบบนี้ เขาอาจจะไม่ใช่พ่อที่ดี แต่มันก็ไม่ใช่เหตุผลที่เราจะไปเป็นฆาตกรต่อเนื่อง คอนราดทำให้สังคมเหมือนได้รับการชะล้างบาดแผลที่เจ็บปวด เขาอาจทำเพื่อครอบครัวคนตาย อาจทำเพื่อสังคม หรืออาจทำเพื่อตัวสตีฟเองก็เป็นได้ บาดแผลความทรงจำสุดเลวร้าย เขารู้จักหนึ่งในครอบครัวเหยื่อที่สตีฟถูกฆ่าด้วย ซึ่งสุดท้ายแม้พวกเขาเหล่านี้จะให้อภัยสตีฟ แต่สำหรับตัวคอนราดแล้ว เขาไม่มีทางที่จะอภัยให้ลูกได้ คอนราดย้ำกับสื่อว่าเขาไม่มีวันอภัยต่อสิ่งที่ลูกทำกับเหยื่อเป็นอันขาด ไม่มีมนุษย์คนใดมีสิทธิ์ที่จะพรากชีวิตคนทั้งห้าไปได้ ที่สำคัญคือมันไม่ใช่เพียงแค่ห้าชีวิตเท่านั้นที่ถูกพรากไป แต่ยังมีพ่อแม่ของเหยื่อและลูกของพวกเขารวมอยู่ในนั้นด้วย จุดเริ่มต้นแห่งความผิดปกติทั้งมวล พ่อของสตีฟ คอนราด ไลท์ เป็นอดีตสารวัตรทหารแห่งกองทัพอากาศของสหราชอาณาจักร ชีวิตเขาเดินทางไปประจำการหลายจุดทั่วโลก ครอบครัวไปด้วยเสมอ แต่ เมื่อเดินทางกลับมาอังกฤษบ้านเกิด ชีวิตสมรสก็เกิดการหย่าร้าง ลูกถูกแยก ภรรยาเอาลูกสาวไป ส่วนคอนราดดูแลลูกชาย เขาแต่งงานใหม่ แต่แล้วในปีค ศ สองพันหก เกิดเหตุหญิงสาวหายตัวไปห้าคน ช่วงระหว่างเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม ในเมืองอิปสวิช ประเทศอังกฤษ สร้างความหวาดกลัวให้กับคนจำนวนมาก แม้เหยื่อจะเป็นโสเภณีมีประวัติติดยาเสพติด แต่ผู้หญิงในเมืองก็ต่างอกสั่นขวัญแขวนไปหมด ทั้งเมืองตกอยู่ในความสะพรึง สื่อและสังคมกดดันเจ้าหน้าที่ให้เร่งจับกุมคนร้าย คอนราดติดตามข่าวความคืบหน้าเหมือนคนในอิปสวิช ท้ายเจ้าหน้าที่ก็จับกุมคนร้ายได้ ชื่อสตีฟ ไรท์ มันสร้างความช็อกให้กับคอนราด นี่คือลูกชายที่เขาเลี้ยงมา แม้ชีวิตจะล้มเหลว แต่คนเป็นพ่อก็ไม่คิดว่าลูกจะกลายเป็นฆาตกรฆ่าหญิงสาวอย่างโหดเหี้ยมไปได้ นั่นคือการยอมรับและต้องอยู่กับความจริงที่ว่าลูกชายที่เขาเลี้ยงมาเป็นฆาตกรต่อเนื่อง สตีฟ ไรท์เกิดที่อังกฤษมีชีวิตติดตามครอบครัวไปทั่วโลก เนื่องจากพ่อต้องประจำการสารวัตรทหารประจำฐานทัพของอังกฤษ เพียงแค่แปดขวบสตีฟก็เห็นแม่หย่าร้างกับพ่อ เขาไม่เคยพบแม่อีกเป็นเวลา ยี่สิบห้า ปี พ่อแต่งงานใหม่ ชีวิตของสตีฟเติบโตมาแล้วล้มเหลว เขาเรียนไม่จบแต่งงานสองครั้งก็จบลงที่การหย่าร้างทั้งสองครั้ง มีลูกที่ไม่ค่อยได้พบหน้าบ่อยครั้ง หลังจากออกจากโรงเรียน สตีฟไปทำงานในเรือและทำงานหลายอย่าง แต่ก็ไม่เคยยั่งยืน เขาใช้ชีวิตวัยหนุ่มเหมือนวัยเด็ก นั่นคือเร่ร่อนพเนจรโดดเดี่ยวไปหลายที่ การหย่าร้างและความรักที่ล้มเหลวทำให้เขาหันเหตัวเองเข้าหาโสเภณี ทำงานก็เป็นหนี้เพราะติดพนัน เคยโดนข้อหารักทรัพย์ขณะอยู่ร้านเหล้า จนต้องเข้ารับการให้บริการสังคม หนึ่งพัน ชั่วโมง ซึ่งทำให้ตำรวจมีรายละเอียดฐานเกี่ยวกับตัวเขาณตอนนั้น แม่ของสตีฟย้ายไปอยู่อเมริกา ดูเหมือนคอนราดจะเลี้ยงลูกด้วยระบบกองทัพ มันทำให้ลูกกลัวพ่ออย่างมาก โดยเฉพาะสตีฟ แม้ตัวแม่จะอยากได้ลูกไปเลี้ยงดู แต่ก็ไม่สามารถทำได้ ผ่านไป ยี่สิบห้า ปี เธอมีโอกาสได้พบสตีฟอีกครั้ง หลังบินจากอเมริกามาเยี่ยมลูก แต่ดูเหมือนทุกอย่างจะแย่ลงมาก ลูกชายสุดที่รัก เวลาเมาจะเปลี่ยนไปเป็นอีกคน ใช้ถ้อยคำหยาบคายด่าแม่ แต่เวลาไม่เมาเขาจะเป็นอีกคนที่ดูสุภาพเรียบร้อย เมื่อเธอต้องกลับอเมริกาดูเหมือนลูกชายจะซึมลงไปอย่างมาก และไม่เคยกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกต่อ เมื่อแม่จากไปเป็นครั้งที่สอง ครั้งแรกด้วย ติ เขาหางานทำเป็นคนขับรถบรรทุกขนสินค้าทุกอย่างดูเหมือนจะดีขึ้น ชีวิตที่แหลกสลายกำลังถูกกอบกู้ขึ้นมาทีละนิดทีละหน่อย อย่างไรก็ดีสิ่งหนึ่งที่สตีฟไม่เคยเลิกเด็ดขาดคือการซื้อบริการโสเภณี
สตีฟ ไลท์เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองห้าศูนย์หนึ่ง ที่หมู่บ้านเออร์ปิงแฮม ประเทศอังกฤษ เมืองอิปสวิช เขาถูกจำคุกตลอดชีวิต การเล่าข่าวคดีฆาตกรรมของเราก็จบลงไปแล้วนะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ